สวัสดีค่ะ ชื่อลักกี้ชยานันท์นะคะ ทำกับคุณหมอนิโกะก็คือมาตัดปีกจมูก แล้วก็แก้ปากกระจับบน แล้วก็ตัดปากล่างเพิ่มค่ะ ก็คือรู้สึกว่าปีกจมูกจะบานเวลายิ้มนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าปีกจมูกไม่เท่ากัน ก็เลยมาทำให้อ่าให้หมอนิโกะช่วยแก้ไข แล้วก็ช่วยปรับให้ดูเป็นธรรมชาติค่ะ แล้วก็ปากรู้สึกว่ากระจับน่ะตอนนั้นมันจะไม่คมขนาดนี้ แล้วก็รู้สึกว่าปากไม่เท่ากัน แล้วก็ปากล่างห้อยค่ะ ก็เลยให้คุณหมอปรับให้ค่ะ รู้สึกโอเคค่ะ พอใจมากค่ะ รู้สึกแบบมั่นใจตั้งแต่ที่แรกเลยค่ะ ว่ามาทำกับคุณหมอนิโกะจะต้องสวย แล้วก็เป็นไปอย่างที่คิดจริงๆค่ะ ก็คือถ้าใครสนใจนะคะที่แฟรงก์คลินิกหรือว่ากับหมอนิโกะนะคะ สามารถเข้าไปดูรีวิวคุณหมอได้ คุณหมอมีทั้งรีวิวแล้วก็มีไลฟ์สดค่ะ อย่างเราก็ศึกษามาเหมือนกัน แล้วก็ สะดวกด้วยใกล้กับ บี ที เอส ด้วยบอกเลยว่าคุณหมอนิโกะใจดี แล้วก็ให้คำปรึกษาก่อนที่จะทำศัลยกรรมค่ะ ได้อะไร มันได้มากกว่ากับเราซื้อกระเป๋า เราซื้อเสื้อผ้า
ใช่เพราะมันติดตัวเรา
จริงพี่คิดอย่างนี้เลย
ใช่เพราะมันติด
มันคือทรัพย์ในตัวเรา มันคือทรัพย์เส่น่ห์ในตัวเรา
ใช